อันตรายกินอะไรทำให้น้ำตาลสูงมากกว่ากินข้าว จากการสำรวจของกรมอนามัยและสำนักงานกองทุนสนับสนุนและการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.พบว่าคนไทยบริโภคน้ำตาลเฉลี่ยมากถึงวันละ ยี่สิบ ช้อนชา เกินกว่าปริมาณแนะนำถึงกว่า สาม เท่า ในขณะที่สถิติผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราควรตระหนักในเรื่องของการบริโภคน้ำตาล โดยเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารที่มีน้ำตาลสูง โดยสามารถกำหนดปริมาณน้ำตาลได้ว่าไม่ควรเกิน สี่ ช้อนชาต่อวัน สำหรับผู้ที่ต้องการพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ และไม่ควรเกิน หก ช้อนชาต่อวัน สำหรับผู้ที่ต้องการพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่ ซึ่งการกินอาหารหรือเครื่องดื่มบางอย่าง สามารถให้พลังงานเทียบเท่ากับการกินข้าว และทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น น้ำตาลที่ซ่อนอยู่ในอาหารมีอะไรบ้างนะคะ น้ำตาล หนึ่ง กรัมจะให้พลังงานเท่ากับ สี่ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชาจะมีปริมาณ สี่ กรัม หรือเท่ากับ สิบหก กิโลแคลอรี่ ซึ่งเราไม่ควรกินเกิน สี่ ช้อนชาต่อวันค่ะ การกินข้าว หนึ่ง ทัพพีจะให้พลังงานประมาณ แปดสิบ กิโลแคลอรี่ เทียบเท่ากับน้ำตาล ยี่สิบ กรัม ซึ่งในปัจจุบันมีอาหารและเครื่องดื่มยอดนิยมที่ให้น้ำตาลสูงมากดังต่อไปนี้นะคะ ชานมไข่มุก สามร้อยห้าสิบ ซีซี เทียบเท่ากับการกินข้าว สี่จุดห้า ทัพพี ให้พลังงานประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ เท่ากับการกินน้ำตาล ยี่สิบสองจุดห้า ช้อนชา หรือกาแฟปกติ หนึ่ง แก้ว เทียบเท่ากับการกินข้าว สาม ทัพพี ให้พลังงานประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ เท่ากับการกินน้ำตาลถึง สิบห้า ช้อนชา และชาเขียว หนึ่ง ขวด เทียบเท่ากับการกินข้าว สามจุดห้า ทัพพี ให้พลังงานประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ หรือเท่ากับการกินน้ำตาล สิบเจ็ดจุดห้า ช้อนชา สำหรับน้ำอัดลม สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี เทียบเท่ากับการกินข้าว สอง ทัพพี ให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ เท่ากับการกินน้ำตาล สิบ ช้อนชา และมาถึงนะคะ น้ำผลไม้ สามร้อยซีซี เทียบเท่ากับการกินข้าว หนึ่งจุดห้า ทัพพี ให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ เท่ากับการกินน้ำตาล สิบสองจุดห้า ช้อนชา อย่างไรก็ตามนะคะ การลดการบริโภคน้ำตาล เราอาจเริ่มจากการลดการเติมน้ำตาลในอาหารและเครื่องดื่ม ใช้สูตรหวานน้อยกว่าปกติ และค่อยๆลดลงอีกในวันต่อมา ลดการดื่มน้ำอัดลม น้ำหวานและน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง เลือกรับประทานผลไม้สดโดยไม่ต้องจิ้มเกลือและน้ำตาล อาจเลือกใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลได้เป็นบางครั้ง และเพิ่มการออกกำลังกาย เพื่อช่วยให้เกิดการเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกิน ไม่ให้อาหารที่มีน้ำตาลเปลี่ยนรูปเป็นไขมันสะสมอยู่ในร่างกายค่ะ ใครรับประทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำบ้างคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำตาลของเราสูงเกินปกติ เมื่อดูดซึมไปใช้ได้ไม่หมด ก็จะทำให้เราเกิดโรคอ้วน หรือไขมันพอกตับตามมา พยายามลดการทานน้ำตาลลงนะคะ โดยการปรับปริมาณให้ลดลงเรื่อยๆ ก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น พร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ